แองเจลิน่า โจลี นักแสดงชื่อดัง มีประวัติมะเร็งรังไข่และเต้านมในครอบครัว จึงปรึกษาแพทย์และตรวจพบว่ามีความผิดปกติของยีน BRCA1 ทำให้มีความเสี่ยงสูงต่อการเป็นมะเร็งเต้านมและรังไข่
แองเจลิน่า โจลีตัดสินใจตรวจและเมื่อตรวจพบก็ประกาศต่อสาธารณชนว่าตนเองมีพันธุกรรมที่ก่อความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง แล้วตัดสินใจผ่าตัด เต้านมทั้งสองข้าง และต่อมาผ่าตัดมดลูกและรังไข่ออกทั้งหมด เพื่อให้เลี่ยงที่จะเกิดมะเร็งขึ้นในชีวิต
ในปัจจุบันมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย สามารถตรวจหาความผิดปกติของ DNA หรือรหัสทางพันธุกรรมได้อย่างแม่นยำ ซึ่งการตรวจนี้ช่วยระบุความเสี่ยงในการเกิดโรคบางชนิด และความเสี่ยงในการแพ้ยา ทำให้สามารถป้องกันโรคเชิงรุกในราคาที่เหมาะสมและเข้าถึงได้
ศูนย์ที่เรียกว่า Genomic Service เนี่ยนะครับซึ่งเป็นศูนย์พันธุศาสตร์เพื่อสุขภาพและครอบครัวเนี่ยครับใช้การตรวจกรรมพันธุ์หรือตรวจ DNA เนี่ยเพื่อที่จะทำนายว่าท่านมีความเสี่ยงหรือไม่ต่อการที่จะเกิดโรคกรรมพันธุ์บางชนิด โรคเหล่านี้ได้แก่โรคหัวใจ โรคมะเร็ง มะเร็งชนิดที่ถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์มะเร็งอะไรบ้างล่ะ เต้านม รังไข่ ลำไส้ใหญ่ ไทรอยด์ทางเดินอาหาร ต่อมลูกหมาก มะเร็งผิวหนังบางชนิด อันนี้เป็นแค่ส่วนน้อย ส่วนมากแล้วเป็นโรคที่ คนทั่วๆไปไม่ทราบหรอกว่าตนเองมีความเสี่ยง แล้วก็มีคนจำนวนไม่มากที่มีความเสี่ยง แต่ว่ามันจะดีไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถรู้ได้ว่าคนใดมีความเสี่ยง แล้วคนที่เสี่ยงนั้นหาโอกาสที่จะป้องกันหลีกเลี่ยงไม่ให้เสียชีวิต
ศูนย์พันธุศาสตร์เชิงป้องกันและสุขภาพครอบครัว โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ให้บริการทดสอบพันธุศาสตร์เชิงป้องกัน ให้คำปรึกษาและดูแลโดยแพทย์และทีมสหสาขาเฉพาะทางด้านพันธุศาสตร์ เพื่อค้นหาความเสี่ยงก่อนเกิดโรคที่เกี่ยวข้องกับพันธุกรรม เช่น โรคมะเร็ง โรคหัวใจ และยังช่วยวางแผนการมีบุตร โดยตรวจยีนเพื่อป้องกันโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพของบุตร และป้องกันการแพ้ยา
เภสัชพันธุศาสตร์เนี่ยก็คือการตรวจยีนที่เกี่ยวข้องกับการตอบสนองต่อยา เพราะฉะนั้นภายหลังจากที่คนไข้ได้รับการตรวจยีนทางเภสัชพันธุศาสตร์แล้วเนี่ยจึงสามารถเอาผลการตรวจยีนเนี่ยครับไปใช้ในการเลือกยาหรือปรับขนาดยาให้เหมาะสม เพื่อลดโอกาสการเกิดแพ้ยานะครับหรือทำให้ได้ขนาดยาที่ได้ประสิทธิภาพในการรักษาสูงสุด แล้วก็ไม่เกิดผลข้างเคียงจากการใช้ยาครับ
การตรวจที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์มีจุดเด่นคือ ดูเป็น one stop service นะครับ มีแพทย์ที่ น่าจะเข้าใจปัญหาของท่าน นะครับแล้วมีความชำนาญในการที่จะวิเคราะห์โรค แล้วทีมแพทย์นี้ได้รับการสนับสนุนโดยห้องปฏิบัติการที่มีความแม่นยำสูงมาก แล้วก็มีศักยภาพสูงนะครับห้องปฏิบัติการนี้ถูกพัฒนามาโดยทีมที่บำรุงราษฎร์เพื่อให้ สามารถที่จะรองรับการตรวจโรคพันธุกรรมจริงๆทุกชนิดที่นักวิทยาศาสตร์รู้นะครับอันนี้เป็นจุดเด่นของที่นี่
การตรวจพันธุกรรมเป็นการช่วยให้เรารู้โอกาสและความเสี่ยงต่อโรคที่เกิดได้จากพันธุกรรม รู้ก่อนป้องกันได้ เพราะไม่มีอะไรสำคัญกับเรา เท่ากับการมีสุขภาพดี ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์พันธุศาสตร์เชิงป้องกันและสุขภาพครอบครัว โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์